มาต่อกันในตอนที่ 4 นะครับในเรื่องของลิมิตของลำดับนะครับก่อนที่เหมือนที่เราเกริ่นไปแล้วว่าลำดับเนี่ยมันทำศึกษาได้ง่ายๆ 2 อย่างก็คือ 1 ก็คือศึกษารูปแบบ ครับเช่นว่าเรามี 1 3 5 7 9อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย เราบอกว่าอ๋อที่จริงก็เขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้นี่เป็น 2n ลบ1มันจะได้ดูง่าย จะได้หาเทอมที่ 1 ล้านได้ นะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งบวก 2 ไปเรื่อยๆ อย่างนี้คือแบบที่ 1 ที่ศึกษา กับแบบที่ 2 คือที่บอกไปตอนแรกเหมือนกันนะครับก็คือว่า ถ้าเราเจอลำดับรูปแบบหนึ่ง เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่าแนวโน้มลำดับนี้จะไปที่ไหน มันจะเป็นค่าใด ถ้าเกิดปล่อยให้มันวิ่งไหลไปเรื่อยๆ มันจะมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะน้อยลงเรื่อยๆ หรือมันจะวิ่งเข้าหาค่าใดค่าหนึ่ง ลำดับก็จะมีอยู่ 3 เป็นความเป็นไปได้ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะพิสูจน์ยังไงว่ามันเป็นค่าไหน นับก่อนอื่น เรื่องของลิมิตนะถ้าเกิดจำได้เรามีลิมิตในตอน cal นะครับ เรามีลิมิตบอกว่าถ้าลิมิต x เข้าใกล้ a ของฟังก์ชัน f(x) นะลิมิตใน cal เนี่ยเราจะพูดถึง 2 อย่างนะแยกกัน ก็คือ 1 คือพูดถึงลิมิตของเส้นโค้ง นะว่าถ้าเกิดให้ตรงนี้เป็น a ถ้าเกิดเราวิ่งบนเส้นโค้งเข้ามาหาจุดนี้แล้วเนี่ย ค่าของจุดนั้นจะเป็นค่าอะไร นะนี่คือลิมิตเข้าใกล้จุดจุดหนึ่ง นะนี่คือแบบที่1นะแต่แบบที่ 2 ที่อยู่ใน cal เหมือนกันก็คือเราพูดถึงลิมิตถ้าเกิดเราให้ x เข้าใกล้อนันต์ นะความหมายก็คือถ้าเกิดความหมายคือความหมายที่เราจะพูดถึงในรอบเนี้ย นะคือว่าถ้าเกิดเรามีเส้นโค้งเหมือนเดิม ถามว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับแล้วค่าเนี่ยมันจะไปไหน นั่นคือแบบที่ 2 ซึ่งก็ตรงเนี้ยนะจะใช้สัญลักษณ์ต่างกัน จะมีนิยามต่างกันนิดหน่อย นะแต่ว่า สื่อความหมายคล้ายๆกันว่าถ้าเกิดเข้าหาจุดนั้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะเข้าหาค่า a จะเกิดอะไรขึ้น เข้าหาอนันต์จะเกิดอะไรขึ้น ครับก็ ถ้ามองเป็นรูปกราฟนะครับ ก็จะเห็นภาพง่ายกว่า เช่น เนื่องจากลำดับเนี่ยมันเป็น คล้ายๆเป็นฟังก์ชัน นะบอกว่าถ้าเกิดให้หา คำนวณที่ n เป็น 1 ได้ค่าค่า1 n เป็น 2 ได้ค่า1 n เป็น 3 ได้ค่า1ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็เลยสามารถมองเนี่ยเป็นฟังก์ชัน พอเป็นฟังก์ชันปุ๊บก็เลยสามารถเอาไปเขียนเป็นกราฟได้ ตามนี้ นะอันนี้มีลำดับ 4 อัน ที่เราเอามาเขียนเป็นรูปกราฟ อย่างอันแรก นะเป็นลำดับที่ นิยามโดยลบ1กำลัง x อันนี้ใช้เป็น x นะแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนตัวแปรให้เหมือนกับที่เราใช้ก็เป็น n แหละ แต่อันนี้ใช้เป็น x เพราะว่าโปรแกรมมันต้องใช้ตัวแปร x นะก็จะได้ก็แทนค่าดูนะครับ n เป็น 1 ได้เป็นลบ1นี่คือ n เป็น1นะเป็นลบ1 n เป็น 2 ได้เป็น 1 n เป็น 3 ได้เป็นลบ1 n เป็น 4 ได้เป็น 1ไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราพอดกราฟมากพอ เราก็จะพอเห็นแนวโน้มว่าไอ้ลำดับเนี้ยมันจะมีพฤติกรรมยังไง ถ้าเกิดวิ่งไปทางขวาเรื่อยๆทางขวาเรื่อยๆนะไปหานั้น ตัวอย่างที่2นะครับ an เป็น1ส่วน n จริงลืมไปใช้สีให้เหมือนเขาได้นี่นะ an เป็น1ส่วน n ก็ดู n เป็น1ได้เป็น1 n เป็น2ได้เป็น1ส่วน2ก็คือ 0.5 n เป็น3ได้เป็น 0.3 นะเป็นค่าที่น้อยลง n เป็น4เป็น5เป็น6ก็น้อยลงเรื่อยๆ นับจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเอาแค่มองตาเปล่าจากกราฟเนี่ย เราก็พอเดาได้ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ควรจะวิ่งเข้าใกล้เส้นนี้ นะวิ่งแตะพื้น แต่พื้นที่ว่าคือเข้าใกล้ศูนย์ นี่ก็เป็นลำดับที่ <coughs> พอเห็นแนวโน้มได้ แล้วเราก็จะสรุปตอนจบได้เนี่ยว่า อันเนี้ย เท่ากับศูนย์แหละ นะแต่ว่าจะเขียนให้มันเป็นทางการไงเดี๋ยวไปดูกัน ครับอันที่4ก็เป็นลำดับอีกแบบหนึ่งเหมือนกันสีอะไรเอ่ยสีเขียว ลำดับที่ใช้ลบ1กำลัง n คูณ sin n นะสังเกตดู นะเนื่องจาก sin มันอยู่ระหว่าง1กับลบ1แล้วก็ไอ้ลบ1ก็อยู่ระหว่าง1กับลบ1เหมือนกัน พอเอาลบ1มาคูณกับ sin หรือเอา1ไปคูณกับ sin เนี่ยก็จะได้ค่าที่ระหว่างแค่ลบ1กับ1นะเป็นค่าที่ดูง่ายๆ อย่างนี้ถ้าเกิดเราลองพอดกราฟดูเรื่อยๆจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น นะนี่เป็นติดลบนะบวกเกือบ0ลบบวกเกือบ0ลบบวกกับ0เนี่ยมันดูสเปะสปะ อย่างเงี้ยพอมองได้ว่ามันสเปะสปะ นะสเปะสปะก็แปลว่าอะไรก็ว่ามันไม่น่าจะมีรูปแบบ คือรูปแบบฟังก์ชันนะมี นะคำนวณรูปแบบ อ๋อโทษที ลืมสีเอาใหม่ นะเริ่มใหม่ข้างบนมันคือมันดูเหมือนสลับ นะสลับก็คือไม่ได้เข้าใกล้อะไรเป็นพิเศษ อันนี้มันดูเข้าใกล้ศูนย์ นะค่ามันน้อยลงเรื่อยๆเข้าใกล้ศูนย์ อันนี้บอกว่าอะไรอันนี้มันดูสเปะสปะ สเปะสปะดูไม่มีรูปแบบ เราทำนายต่อมาได้ว่าที่21เนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรว่างั้น เราไม่รู้ว่าที่21มันจะเป็นอะไรเป็นบวกเป็นศูนย์เป็นลบ แล้วก็บอกไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายมาดูสุดท้ายกัน นะก็จะคล้ายๆกับ หลายอย่างเลย จะเห็นว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน นะมันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับสีฟ้ากับสีเขียวแหละแต่ว่ามันมีรูปแบบของมันอยู่ อย่างเช่นอันนี้มันจะเห็นว่ามันขึ้นไปเหนือเส้น มันลงมาใต้เส้นมันขึ้นมาเหนือเส้นลงมาใต้เส้น นะถึงแม้ว่ามันจะขึ้นลงแต่ว่ามันขึ้นลงแบบมีรูปแบบ นะแล้วรูปแบบที่ว่าก็คือขึ้นลงไปเข้าใกล้ศูนย์ นะแตะที่เลขศูนย์ฉะนั้นอันนี้เราก็สามารถนะบอกได้ว่ามันก็ควรจะเข้าใกล้ศูนย์เหมือนกัน ถ้าเกิดเราคำนวณถูกต้อง อันนี้คือความหมายของลิมิต นะดูว่าถ้าปล่อยให้มันวิ่งไปทาง ถูกไหมผิด <laughs> ทางขวาเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้น นะมันจะสลับไปเรื่อยๆมันจะวิ่งสเปะสปะ หรือมันจะเข้าใกล้เลขเลขหนึ่ง ในที่นี้คือเป็นเลขศูนย์ อาจจะเข้าใกล้หนึ่งเข้าใกล้สองก็ได้แล้วแต่เราคำนวณออกมา นี่คือเป้าหมายของเรา แล้วก็ มันจะมี นิยามลิมิตมันจะมี2อย่าง หนึ่งก็คือนิยามทางการที่แบบ ใช้คำว่าให้นักคณิตศาสตร์เขาใช้กัน นะจะเป็นนะมันต้องใช้นิยามนี้เท่านั้นถึงจะสามารถหาได้ ครับแต่ว่าให้นักคณิตศาสตร์ใช้กัน เราจะไม่ใช้เราจะมีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างแล้วก็ผ่านไปใช้อันที่ง่ายกว่า อันนี้บอกว่าอะไรอันนี้บอกว่าแล้วก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนแล้วกันแล้วบอกพอให้เห็นภาพ อันนิยามนี้มันเป็นจริง อันนึกภาพก่อนว่าลิมิตเนี่ย นักการจะบอกว่าลิมิตมันเป็นลิมิตมันหาได้ ลำดับเนี่ยมันเข้าใกล้เลขหนึ่งเนี่ยความหมายมันคืออะไร นะความหมายคืออย่างนี้ถ้าเกิดเราดูภาพเนี่ย ความหมายของเราอย่างสีแดงกับสีม่วงเนี่ยเราบอกว่าลิมิตเข้าใกล้ศูนย์นะ แล้วความหมายของคำว่าเข้าใกล้คืออะไร นะในที่นี้ความหมายของคำว่าเข้าใกล้เนี่ยอย่างจุดเนี้ยมันอยู่ไกลก็จริง แต่เราไม่สนใจเพราะว่าเราสนใจพฤติกรรมเมื่อมันค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะเป็นทางการ แปลว่าอะไรนะแปลว่าค่ามันต้องเข้าใกล้ศูนย์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะการเข้าใกล้เรื่อยๆเนี่ยความหมายคืออะไร ความหมายคืองี้แล้วความหมายคือถ้าเกิดเราตัดเราเลือกเลขหนึ่งเลขน้อยๆนะเลือกความสูงนี้มาซูมเข้าไปก่อน มองไม่ค่อยเห็น เมาส์หายโอเค แล้วความหมายคืองี้สมมติว่าเรามีจุดอยู่หน้าตาประมาณนี้ เราอยากถามว่าไอ้จุดนี้มันวิ่งเข้าใกล้เส้นนี้จริงไหม วิธีการก็คือถ้ามันเข้าใกล้จริงมันต้องมีสมบัตินี้ นะบอกว่าถ้าเกิดเราเลือก epsilon มาแล้วเลือกความสูงมา แล้วก็ลองสนใจแล้วลองลากเส้นนี้ดูจำกัดเขตดู นะจำกัดมาแค่ค่าเล็กๆเลย นะเราบอกว่าถ้าเกิดเราจำกัด กรอบมานะถ้าเกิดเราจำกัดกรอบแล้วปรากฏว่า นะครับจุดพวกนี้มันอยู่ในกรอบทั้งหมด ถ้ามีจุดเริ่มต้นจุดหนึ่ง นะสมมติจุดที่ตรงนี้สมมติจุดที่100แล้วกันนะถ้าเกิดเริ่มที่จุดที่100จุดนี้มันอยู่ในกรอบบวกลบ epsilon นะบวกลบค่าเล็กๆอาจจะบวก 0.1 แล้วกันสมมติ นะจำกัดกรอบอันนี้มาแล้วปรากฏว่า n เป็น100 101 102 103เนี่ย มันอยู่ในกรอบนี้ทั้งหมดเลยมันอยู่ในกรอบเล็กๆทั้งหมดเลย นะก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรนะไม่อยู่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในกรอบทั้งหมด นะครับหลังจากจุดใดจุดหนึ่งเป็นต้นไป ก็แปลว่า นะแปลว่าค่ามันเข้าใกล้ นะค่าที่เหลือเนี่ยมันเข้าใกล้เส้นสีฟ้าจริงๆนะเข้าใกล้เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เกินขอบนี้ไงมันไม่สูงกว่านี้มันไม่ต่ำกว่านี้มันอยู่แค่นี้แหละ เด้งไปเด้งมา อันนี้คือความหมายของความเข้าใกล้ และมันจะเข้าใกล้ได้จริงก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อถ้าเกิดสมมุติเราลองใหม่ ให้กรอบนี้มันเล็กลงอีกสมมติเหลือแค่ 0.01 แล้วกัน นั่นเหลือแค่ 0.01 พอเราจำกัดกรอบมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า นะจุดบางจุดเนี่ยมันจะไม่เข้าข่ายแล้ว ถ้าเกิดจำกัดกรอบเป็นกรอบเนี่ยจุดนี้มันอยู่ข้างนอกแล้วจุดนี้ก็อยู่ข้างนอก จุดนี้อาจจะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกแต่ว่าจุดนี้มันอยู่ข้างใน นะพอเราจำกัดกรอบเล็กลง จุดที่อยู่ในกรอบมันก็จะน้อยลง แต่ว่าจุดสำคัญก็คือ นะมันต้องมีค่าใดค่าหนึ่งแหละมันต้องมีค่าใดค่าหนึ่งที่ นะจุดทุกจุดอยู่ในกรอบเสมอ อาจจะเป็น1ล้านก็ได้สมมติอาจจะเป็นเริ่มที่1ล้าน มองไกลๆมากๆเนี่ยจุดพวกนี้อยู่ในกรอบหมด นะในกรอบที่เล็กลง คือกรอบใหญ่ก็อยู่ในกรอบเหมือนกันแต่อาจจะสมมติเริ่มที่100จุดที่100เป็นต้นไปอยู่ในกรอบสีส้ม พอลดขนาดกรอบลงปุ๊บ ต้องไปเริ่มใหม่แล้วเริ่มที่สมมติเริ่มที่1ล้าน นะแต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงจะเริ่มที่1ล้านก็ตามแต่เราก็รู้ชัวร์ๆแหละว่า เลขหลังจากนั้นเนี่ยมันอยู่ในกรอบหมด นะจุดหลังจากนั้นเนี่ยค่าของลำดับเนี่ย มันอยู่ในกรอบนี้หมด พออยู่ในกรอบปุ๊บก็แปลว่าอะไรแปลว่า ก็มันใกล้ นะจุดทั้งหมดใกล้สีฟ้า ใช้คำว่าใกล้เข้าไปอีกแล้วกัน คืออาจจะบอกว่าสีส้มมันใกล้แล้วแหละ สีส้มมันใกล้แล้วแต่สีม่วงมันใกล้เข้าอีกเพราะเราลดขนาดลงมานะแล้วซึ่งถ้าเกิดเราลดไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งลดมันก็ควรจะ ไม่ถึงจะลดยังไงก็ตามนะครับมันก็ต้องมีจุดที่ใกล้ นะใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือหลักการของการหาลิมิต หลักการว่านี่ลิมิตมันจะมีความหมายเมื่อไหร่ นะมันจะมีความหมายเมื่อถ้าเรากำหนดกรอบความสูง นะแล้วเราหาจุดที่ทุกจุดอยู่ในกรอบนั้นได้หมด แล้วความสูงมาก็ยังหาจุดที่ทุกจุดหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ในกรอบ ทุกจุดหลังจากนั้นอยู่ในกรอบนี้หมด นะแค่ว่าเลขอาจจะต้องมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้แค่หลักการนะครับเพราะพอแปลความมาก็จะเป็นประโยคนี้นะซึ่งประโยคคณิตศาสตร์อันนี้ก็จะอ่านยากหน่อยต้องรู้เรื่องของ for all for some ด้วย นะครับเรื่องของ for all นี้ นะจะมีจำนวนเต็มบวก n ผิดสี จะมีจำนวนเต็มบวก n ครับที่ มี for all อีกตัวหนึ่งที่ for all n มากกว่า n ใหญ่นะตรงนี้เป็นจริง ก็คือถ้าเรากำหนดกรอบมา จะหาจุดเริ่มต้นได้ หาจุดเริ่มต้นที่ทุกจุดหลังจากนั้นเนี่ยเข้าใกล้เส้น ทุกจุดหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ในกรอบ นะถ้าหาได้ถึงจะสามารถเขียนลิมิตได้ แต่บอกอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นนิยามที่นักคณิตศาสตร์ใช้กัน นิยามทางการที่สำคัญ แต่ว่าเวลาใช้จริงเราจะไม่ ใช้มาก นะครับแต่ว่า ก็มีเขียนให้อยู่ว่าการใช้นิยามพิสูจน์เนี่ยมันเกินความรู้ในเนื้อหาวิชานี้นะครับแต่ว่าจะพิสูจน์ให้ดูหนึ่งข้อนะให้พอเห็นภาพ เพราะถ้าเกิดเราไม่พิสูจน์เลยมันก็เหมือนกับทุกอย่างเราฝันมาหมดเลยต้องพิสูจน์อย่างน้อยหนึ่งข้อให้ดูก่อน นะครับเช่นพิสูจน์ว่าลำดับนี้1ส่วน n เนี่ยลู่เข้าหาลิมิต0 1ส่วน n เนี่ยลู่เข้าแล้วก็เข้าหาลิมิต0นะครับถ้าเกิดเราพอดกราฟดูมันคืออะไรมันคือ1 1ส่วน2 1ส่วน3 1ส่วน4ไล่ไปเรื่อยๆ นะก็คือ1 1ส่วน2ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นจุดที่ มองตาเปล่าก็จะเห็นว่ามันเข้าใกล้0แต่ถามว่าเรารู้ได้ไงว่ามันเป็น0รู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ 0.01 ไม่ใช่ 0.001 นะรู้ได้ไงว่ามันเป็น0จริงๆก็ต้องใช้นิยามเมื่อกี้ แต่นิยามนี่บอกว่า นะอันนี้เขียนคร่าวๆนะครับจะไม่เขียนเต็ม นะสำหรับ จำนวนจริง จำนวนจริง epsilon จำนวนจริงบวก epsilon ใดๆนะครับก็มันจะมี3ขั้นตอนนะครับ อันนี้มันมีชื่ออยู่ว่าเป็นนิยามของ epsilon delta ทั้งอย่าง แต่ในที่นี้คือเป็น n ใหญ่ แต่วันนี้เขาบอกว่าสำหรับจำนวน ขออภัย ไม่ได้เขียนภาษาคนมานานมากนะครับ สำหรับ วิธีการพิสูจน์ก็คือสำหรับจำนวนจริง จำนวนจริงบวกด้วย จำนวนจริงบวก epsilon ใดๆ เราต้องการหา n ที่มีสมบัติว่า นะครับ ก็ไปดูสมบัติคืออะไรสมบัติคือบอกว่า นะถ้าเกิดเอา เลขนี้มาลบกับ0นะลบกับลิมิตเนี่ย ใช้เป็นสีเขียวแล้วกันนะลบกับลิมิตเนี่ย มันต้องน้อยกว่า epsilon เสมอ ครับคือเลือกกรอบ epsilon มาก่อน แล้วเราก็ต้องหาจำนวน n เต็ม n ครับที่มีสมบัติว่า ลำดับเนี่ย นะอยู่ห่างจากศูนย์ไม่เกินกรอบเล็กๆเนี่ยอยู่ในกรอบเล็กๆเนี่ย นะสำหรับทุก n สำหรับทุก นะสำหรับทุก n สำหรับทุก นะ n มากกว่าเท่ากับ n ใหญ่ ต้องมีจุดเริ่มต้น นะทีนี้ นะถามว่าเราต้องการหา n ใหญ่ที่มีสมบัตินี้ นะถามว่าเอ๊ะแล้ว n ใหญ่ต้องมีหน้าตาเป็นยังไง นะเราก็ลองสังเกตดูก่อนถ้าเราอยากให้นี้มันจริงต้องทำไง นะถ้าเกิดอยากให้เมื่อกี้มันจริงก็คือต้องให้ อันเนี้ยน้อยกว่า epsilon เราให้น้อยกว่า epsilon แต่ถามว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คือนี้ไง คือ1ส่วน n แล้วก็เอาเครื่องหมาย absolute ออกด้วยเพราะว่าลำดับของเราเป็นบวกเสมอ นะครับฉะนั้นอันนี้คือที่ต้องการ ทดไว้ก่อนที่ต้องการ นะครับก็คือต้องการให้อะไรต้องการให้ n มากกว่า แปลว่าอะไรแปลว่า ไม่ผิดเลข แปลว่าถ้าเกิด n เล็กของเราเนี่ยมีสมบัตินี้ถ้าเกิด n เล็กของเรามากกว่า1ส่วน epsilon นะถ้าเกิด n เล็กของเรามากกว่า1ส่วน epsilon ถ้าเกิด n เล็กของเราอยู่ไกลพอเนี่ย แล้วนับ an มันก็จะเล็ก นะถ้าเกิด n เล็กเนี่ยมากใหญ่พอ ลำดับ an ของเราก็จะได้ค่าเล็กๆในกรอบนั้น นะครับ ฉะนั้นก็แปลว่า นะแปลว่าอะไรแปลว่าเราได้แล้วว่า n มันต้องอย่างน้อย1ส่วน epsilon นะต้องอย่างน้อยเท่านี้ นะแปลว่าเราถ้าเกิดเราจะเขียนในนี้อันนี้คือเป้าหมายของเราเราเขียนทดไว้นะแต่เวลาเขียนจริงเนี่ยเราก็บอกเลยว่า นะกำหนดให้ นะ n ใหญ่ของเราเท่ากับ1ส่วน epsilon ปัดขึ้น นะปัดขึ้นเพราะ n ต้องเป็นจำนวนn ไม่ต้องเป็นแต่เอาง่ายๆก่อน n เป็นจำนวนเต็มก่อน นะ n ต้องเป็น1ส่วน epsilon ก่อน นะถ้าเกิด n เป็น1ส่วน epsilon แล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะครับแล้ว สำหรับ ทุกจำนวนนับ n ที่อย่างน้อย n เนี่ย เราจะได้ว่านะครับจะได้ว่า absolute ของเนี่ย absolute ของ an ลบ0เนี่ย นะครับก็คือ absolute an ก็คือ1ส่วน1ส่วน n ของเรานี้ นะครับแต่เนื่องจากเรารู้ว่า นะครับรู้ว่า n น้อยกว่า n มากกว่าเท่ากับ n ใหญ่ n มากกว่าเท่ากับ n ใหญ่ก็คือ n มากกว่าเท่ากับ1ส่วน epsilon ก็แปลว่า1ส่วน n เนี่ยน้อยกว่า1ส่วน 1ส่วนด้วย1ส่วน epsilon นับ1อุ้ยหัวบัง นะถ้าเกิด n มากกว่าเท่ากับ n ใหญ่ n ก็คือ n มากกว่าเท่ากับไอ้นี่แหละไอ้ค่าเนี่ยนับ1ส่วน epsilon ปัดขึ้น ก็แปลว่า1ส่วน n ต้องน้อยกว่าเท่ากับนะใช้การพลิกลงมาก็น้อยกว่าเท่ากับ1ส่วนอันนี้1ส่วน epsilon นะซึ่งเรารู้นะครับเราสามารถใช้หลักการได้ว่าอันเนี้ยมันก็คือ epsilon แหละไอ้มันน้อยกว่าเท่ากับ epsilon ฉะนั้นก็แปลว่าอันเนี้ยมันน้อยกว่าเท่ากับ epsilon นะตามที่เราต้องการเลย ก็คือเราได้ว่าอะไรเราได้ว่านะครับผลต่างระหว่าง ลำดับจุดนั้นกับ0นะนึกภาพว่า0คืออันนี้เรานึกภาพว่า an คือจุดที่มันวิ่งอยู่ใกล้ๆ0เนี่ย เรารู้ว่าผลต่างระหว่าง an กับ0เนี่ย นะอยู่ในช่วง epsilon ผลต่างเนี่ยไม่เกิน epsilon ซึ่งอันนี้เป็นจริงสำหรับ epsilon เป็นอะไรก็ได้ สมมุติถ้าเกิดเอาตัวเลขให้มันเห็นภาพสมมติว่า epsilon เป็น 0.01 0.01 ครับแล้ว n ใหญ่ก็คือ1ส่วน epsilon ปัดขึ้นนะ อันนี้ก็เป็น100ความหมายคืออะไรความหมายคือ นะถ้าเกิดอยากให้ลำดับเนี่ยอยู่ห่างจาก0ไม่เกิน 0.01 อยากให้ผลต่างเนี่ยไม่เกินเท่าเนี่ย ค่า n ต้องอย่างน้อย100ต้องให้ n เป็นอย่างน้อย100ขึ้นไป100 101 102 103ไล่ไปเรื่อยๆ สำหรับทุกค่า n เนี่ยเรารับประกันได้ว่า ผลต่างของเนี่ย จะมีค่าไม่เกิน 0.01 ผลต่างของเนี่ย ไม่เกิน 0.01 ก็คือรูปนี้ที่เราวาดมานะว่าจุดของลำดับเนี่ยครับอยู่ห่างจากเส้นสีฟ้าอยู่ห่างจาก0เนี่ยไม่เกิน epsilon นะก็เลยจากบรรทัดนี้ก็เลยสามารถสรุปได้ทันทีว่า นะลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ an เนี่ยมีค่าเท่ากับ0 เท่ากับนี้ <coughs> ประมาณนี้ ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของสำหรับนักคณิตศาสตร์แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้ว่าเอา ที่เราสอนกันมาทั้งหมดเนี่ย จะพิสูจน์ยังไง จะบอกกับคนอื่นให้เข้าใจเหมือนกันยังไงว่า ลำดับมันวิ่งเข้าใกล้สีฟ้าจริงนะมันเข้าใกล้ศูนย์จริงนะมันไม่ได้เข้าใกล้ 0.01 นะมันเข้าใกล้ศูนย์นะ การจะบอกอย่างนั้นได้ก็ต้องใช้นิยามนี้มา นิยามนี้คือบอกว่าเราสามารถ ต่อให้กรอบมันจะเล็กลงขนาดไหนก็ตาม เราสามารถหาลำดับไกลๆนู่น ได้เสมอที่อยู่ในกรอบ นะคือยังไงลำดับก็อยู่ในกรอบลำดับมันไม่หลุดไปมากกว่านี้ โอเค <coughs> แต่อันนี้คือตัวอย่างพิสูจน์นะครับแต่ว่าเนื่องจากเราจะไม่พิสูจน์ทุกอันเราไม่ได้เป็นนักคณิตศาสตร์นะครับฉะนั้นเราก็ใช้สิ่งที่เราใช้บ่อยๆกันได้ตามนี้ปุ๊บเต็มเลย นะครับใช้บ่อยๆยังไงเช่นอันนี้นะใช้บ่อยก็คือถ้าเกิดตัวฐานเป็นตัวเลข แล้วก็ยกกำลังเลขเล็กเลขหนึ่ง นะครับเช่นอาจจะเป็นลำดับของ n กำลัง2 n กำลังลบ1 n square root n พวกเนี้ย นะพวกนี้มันจะมีรูปแบบเหมือนกันหมดว่านะครับว่าถ้าเกิดเลขชี้กำลังข้างบนเนี่ยเป็นบวก ลำดับจะวิ่งเข้าอนันต์เสมอ นะถ้าเกิดเลขชี้กำลังเป็นบวก ลำดับเข้าอนันต์เสมอ เช่น root 1 root 2 root 3ไปเรื่อยๆเนี่ย นะอันนี้ก็อยู่ในลำดับที่อยู่ในรูปของ square root n นะซึ่งอันนี้มันก็คือ n กำลังอะไร n กำลัง1ส่วน2เราก็บอกได้ทันทีว่าไอลำดับเนี้ยมันวิ่งเข้าอนันต์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีขีดจำกัด นะครับ n กำลัง1ส่วน2เนี่ยเป็นลำดับที่เพิ่มขึ้นไม่มีขีดจำกัด ก็เลยได้เป็นเคสนี้ขึ้นมานะไม่ต้องพิสูจน์เรามีวิธีพิสูจน์แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องพิสูจน์ นะถ้าเกิด k น้อยกว่า0แค่ k เป็นติดลบ ถ้า k ติดลบเนี่ยลำดับเนี่ยวิ่งเข้า0เสมอ นะวิ่งเข้า0เสมอ เช่น1ส่วนsquare root เรื่อยๆแล้วกัน1ส่วน root 1 1ส่วน root 2 1ส่วน root 3พวกเนี้ย นะอันนี้เป็นลำดับที่อยู่ในรูปของ อะไรเอ่ย ลำดับ1ส่วน root n ซึ่งก็คือ n ยกกำลังลบ1ส่วน2 n ยกกำลังลบ1ส่วน2อันนี้คือเป็นลำดับที่ นับเลขชี้กำลังเป็นติดลบ ฉะนั้นเรารู้ว่าลิมิตมันเข้าใกล้ศูนย์ นะค่าเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเข้าศูนย์ นะอันนี้คือกรณีที่2นะคือเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องพิสูจน์ใหม่ แล้วก็มีกรณีแปลกๆเช่นถ้าเกิด k เป็น0 k เป็น0ก็คืออะไรก็คือ n กำลัง0 n กำลัง0เป็น1ก็แปลว่าถ้าเกิด k เป็น0ปุ๊บเป็นลำดับที่เป็น1 1 1 1 1 1 1 1 1 1ก็คือลิมิตเข้า1นะแค่นี้ตรงๆอันนี้คือที่ใช้บ่อยถ้าเกิดเป็นรูปของ n กำลัง k เปล่าๆถ้าเป็นรูปอื่นก็ต้องใช้เทคนิคอื่น ถ้าเกิดเป็นกลับกันนะครับถ้าเกิด n อยู่ข้างบนเนี่ย ส่วนข้างล่างเป็นตัวเลขเนี่ย นะอันนี้เราก็ต้องแยกกรณีของ r เป็น3กรณีเหมือนเดิมคล้ายๆกัน ครับอันแรกคือ อย่างเช่นนะถ้าเกิดสมมติ r เป็น2แล้วกันก็จะเป็นอะไรเป็น2กำลัง1 2กำลัง2 2กำลัง3ไล่ไป นะจนถึงก็เป็นรูปของ2กำลัง n หรือถ้าเกิด r เป็นเศษส่วนนะครับ r เป็นค่าที่น้อยกว่า1ก็เป็นอาจจะเป็นลบ1ส่วน3ลบ1ส่วน3กำลัง2ลบ1ส่วน3กำลัง3พวกเนี้ย อันนี้ก็เป็นรูปแบบของนี่เหมือนกัน นะเป็นลำดับเรขาคณิตเหมือนกันลืม อันนี้เป็นลำดับเรขาคณิต ก็มี3เคสเหมือนกัน นะถ้าเกิด r มากเกินไป r มากกว่า1หรือ r น้อยกว่าลบ1นะถ้ามากกว่า1หรือน้อยกว่าลบ1มันจะลู่ออก เดี๋ยววาดเส้นให้ดูนิดนึง ก็คือนี้มันจะมีเส้นนี้ มันจะมีค่าสำคัญ3ค่า จริงๆ2ค่าแหละคือ1กับลบ1นะคือบอกว่าถ้าเกิด r มันมากกว่าเท่ากับ1มองยากจัง อันนี้แล้วกัน นะครับ r กำลัง n ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้อันนั้น นะครับของนี้เท่ากับเท่าไหร่ นะมันมี3จุดลบ1 1นะถ้าเกิดเป็น 1 มากกว่า1หรือน้อยกว่าเท่ากับลบ1สังเกตว่า2อันนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นช่วงเปิดไม่นับ1แต่ช่วงนี้ช่วงปิดนับลบ1อันนี้ก็คือลิมิตเข้าลิมิตลู่ออก ลู่ออก โดยที่ มันลู่ออกต่างกันด้วยถ้าเกิดตรงนี้ลู่ออกไปหาบวกอนันต์อันนี้คือลู่ออกแบบสลับ ครับคือค่าไม่แน่นอนขึ้นลงขึ้นลง นะครับก็ช่วงที่2ก็คือช่วงนี้ ถ้าเกิด r เป็นลบ1ถึง1อันนี้คือช่วงที่ลู่เข้า ครับลู่เข้า เข้าศูนย์ด้วย ถ้าเกิด r ไม่มากเกินไป อยู่เนี่ยมันจะลู่เข้าศูนย์เสมอ แล้วก็สุดท้ายจะมีอีกจุดหนึ่งที่หายไปคือจุดนี้ นะเพื่อจะให้ครบถ้วน ถ้า r เป็น1เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิด r เป็น1ก็คือเป็น1กำลัง n 1กำลัง n 1กำลัง n ก็คืออะไรก็คือ1เหมือนเดิมนะเป็น1 1 1 1 1 1ไล่ไปก็คือลู่เข้าเหมือนกันแต่ลู่เข้า1นะแยกเป็น3กรณีถ้าเกิด เป็น r ยกกำลัง n ถ้าเกิด r เป็น2 r เป็น2กำลัง n อันนี้เห็นชัดเลยลู่ออกแน่2ยกกำลังทะลุพุ่งไปนู่นเลย ถ้าเกิด r เป็น0แล้วกันง่ายๆ r เป็น0 0กำลัง n ก็เป็น0ก็ลู่เข้า0แต่ถึงแม้ว่า r จะเป็น1ส่วน2 1ส่วน4พวกนี้อยู่ระหว่างเนี้ย นะก็ลู่เข้า0เหมือนกันหมดเพราะมันสุดท้ายแล้วมันคูณกันเยอะๆมันก็จะวิ่งเข้าวิ่งเข้า แล้วก็มีกรณีพิเศษตรงที่ถ้าเกิด r เป็น1ก็ลู่เข้าแต่ลู่เข้า1นะ ประมาณนี้ที่ใช้ทั่วไป ก็หยิบอันนี้มาใช้เลยได้ นะไม่ต้องไปพิสูจน์นิยามใหม่เอง แล้วก็ข้อ3อันนี้สำคัญเหมือนกันนะข้อนี้สำคัญ ใช้ได้กับทุกลำดับเลย ถ้าเกิดเรารู้ว่าลำดับเนี่ยมันลู่ออกไปหาอนันต์ หรือลบอนันต์ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเนี่ยไปหาอนันต์หรือลบอนันต์เนี่ยแล้วส่วนกลับจะวิ่งเข้าหาศูนย์เสมอ แล้วส่วนกลับ โดยที่อันนี้นะอันนี้เรามองเป็นอะไร อันนี้เรามองเป็นลำดับอื่น เป็นลำดับใหม่แล้วกัน เป็นลำดับใหม่อีกลำดับหนึ่ง อาจจะนิยามเป็นนี้ก็ได้เป็น bn เท่ากับ1ส่วน n ก็ได้ เราบอกว่าลำดับใหม่เนี่ยมีสมบัติว่าลิมิตเข้าใกล้นั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ0ก็ลองนั่งในภาพดูนะถ้าเกิด a มากขึ้นเรื่อยๆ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  และส่วนกลับของมันก็จะอะไรก็จะน้อยลงเรื่อยๆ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 เช่นถ้าเกิด a เป็น10อัน1ส่วน10เป็น 0.1 a เป็น100อันนี้เป็น 0.01 a เป็น1000อันนี้เป็น 0.0001 เหมือนจะเกิน 0.001 นะไปเรื่อยๆถ้าอันนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีขอบเขตอันนี้ก็จะน้อยลงเรื่อยๆเช่นกัน มันก็เลยเป็นที่มาของนี้ และนี้จะใช้ได้บ่อยพอสมควรด้วย แต่ส่วนกลับไม่จริงนะครับถ้าเกิดลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ไม่ได้แปลว่าตัวนี้มันจะวิ่งเข้าหานันนะ อันนี้ที่ต้องระวัง แล้วก็มีพื้นฐานอีกเล็กน้อยเช่น ln ก็เข้าใกล้อนันต์นะ e กำลัง n ก็เข้าใกล้อนันต์นะ จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้ไม่ต้องเขียนลืมไปเพราะนี้มันคือ r คือ e มากกว่า1นะครับแล้วก็ sin กับ cos เนี่ยลู่ออก ในความหมายนี้คือไม่ใช่ลู่ออกเข้าหาอนันต์หรือลบอนันต์นะลู่ออกคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟังก์ชันไซน์กับ cos มันเป็นอย่างนี้ แต่มันขึ้นลงเสมอ เราบอกไม่ได้ว่ามันจะวิ่งเข้าหาจุดไหน ถ้าเกิดเลือกหนึ่งจะไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้มั้งเหมือนที่วาดให้ดูเมื่อกี้ เราบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเข้าหาจุดไหนสุดท้ายแล้วมันก็จะลู่ออก ไปเรื่อยๆ แล้วเป็นต้น โอเคอันนี้พูดถึงลิมิตของนิยามแล้วนะครับแล้วก็พื้นฐานที่เราใช้บ่อยๆนะครับ n กำลัง k r กำลัง n ถ้าลิมิตเข้าใกล้นั่นส่วนกลับจะเข้าใกล้ศูนย์ แล้วก็ลองกับไซน์นิดหน่อยนะครับต่อไปตอนที่5นะครับจะพูดถึงเทคนิคการหาลิมิตนะครับที่น่าจะเคยเจอมาแล้วแหละนะครับแต่ว่าทำไงไปทบทวนกัน